ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 25 เด้อครับ 2566 ครับ มื้อนี้ได้แม่แยกลูกมา แม่บักใหญ่ครับเนี่ย เบิ่งกับใหญ่ครับ ลูกแรกเด้อครับ ขายไปลูกผู้ครับ เหลือแม่ครับนี่ เหลือแม่ครับ ลูกโตที่สองคาท้องเด้อครับ งัวเขาเจ้าก็ว่าโคมโตมาแล้วล่ะ เดือนกว่า แต่ว่าผมก็ตีท้องว่างอะครับ ให้ไปลุ้นเอาครับ คือเครื่องดำหูดำเด้อครับ ใหญ่ ความสูง 155 บวกลบเลยครับ ใหญ่ยาวพร้อมครับ เบิ่งหางลามลึก พุ้นน่ะ ค้นหาลูกด้วยครับ พุ้นน่ะ เชิดครับ หน้าเลี้ยงหน้าเจ็บครับ เครื่องดำหูดำเบิดครับ หูก็บ่ใช่ว่ายาวครับ เพียงปากนะครับ เปิดราคาแบ่งปันให้ถืกๆ ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งเลยครับ 29,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ครับ โทรมาผมส่งให้เลยนี่ หาบ่ได้ครับ งัวเงินแสน เหลือ 29,000 เนี่ยครับ ใหญ่ยาวครับ เป็นตาเลี้ยง เป็นตาเจ็บครับ เบิ่งโลดครับ นั่นละ ต้มเบิ่ง พุ้นล่ะ โอ้ย ครับ สดใสดีครับ แข้งขาดี เล็บดี รับประกันตกถอนเดือนหนึ่งครับ นี่ ตัวนี้ก็ขายลูกไปแล้วครับ ลูกผู้ดิ ครับ นี่ เหลือแม่ครับ สดลูกแรกคือกันครับนี่ แข้งขาดี เล็บดีครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดด้วยครับนี่ เอาไปเลี้ยงกินหญ้านะครับ เลี้ยงต้นทานนี่ เครื่องดำหางลามลึกดีครับ เปิดตึกเถือกเลยนี่ก็เลยครับ แม่แยกลูกดีก็ซื้อแม่สาวครับ ฟ้าวเอาเลยครับนี่ ฟ้าวโทรมาเลย ผมสิส่งให้เลยครับ มื้อนี้เลยครับ นั่นล่ะ 13,500 เด้อครับนี่ พร้อมส่ง ส่งให้ฟรีเด้อครับนี่ โทรมาครับ นั่นล่ะ เนี่ย เบิ่งแม่ แม่งัวก็คักเนี่ยครับ สดลูกแรกครับ ความสูง 135 บวกลบครับ ครับ 13,500 ส่งให้ฟรีครับ ทั่วอีสานนะครับนี่ ฟ้าวเลยครับนี่ ขายลูกไปแล้ว แยกลูกไปแล้ว ครับ ครับผม เบิ่ง รับประกันตำหนิอะครับ เบิ่งเต้านม เต้านมซีครับ นมซีบ่มีติ่งอะครับ เดี๋ยวต้นชาติว่าสิบ่แยกก็อดบ่ได้ ตัวใดก็ได้ ต้องแยกครับ โทรมาครับ 13,500 แม่งัวครับ ไอ้ก็ซื้อแม่สาว พุ้น เบิ่งของแท้ บักใหญ่เลยครับนี่ 29,500 แยกไปครับ งามๆครับ ได้เครื่องดำเครื่องเวิร์ดเลยยาวดี โอ้ย เป็นตะเก็บครับตะกี้มันง่วงเงินแสนหนาโหนกโน่นงามครับ 29,500ครับเฝ้าโทษครับต้องให้ฟรีเลยครับตัวอีสาน มื้อนี้คลิปก็สิบ่ยาวหรอกครับเอาส่ำนี้ล่ะครับขอจบคลิปส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ